ไซส์นี้พอดีนะคะ ใช่ค่ะไซส์นี้เลย
อันนี้ลูกค้าเช็คสินค้าก่อนนะครับ ไซส์ของลูกค้าที่ลูกค้ารับจะเป็น5
ค่ะ
UK 38ถ้วนนะลูกค้า
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ ซ้ายขวาจะต้องเป็นไซส์เดียวกันนะครับไซส์จะตรงตามหน้ากล่องนะครับ
โอเคค่ะ
ลูกค้าเช็ค detail สินค้าได้เลย อันนี้เป็นคู่ใหม่นะครับ ผมเอาคู่ใหม่มาให้ลูกค้านะครับ
ได้ค่ะ
เขาจะมีความแบบมีเม็ดนะคะ มีเม็ดแต่ว่าน้อยค่ะ ได้ค่ะ นะคะ สนใจเป็นรสไหนดีคะ ชิมไหมคะ
สแกนค่ะ
บัตรคิวหมายเลข 66 ครับ
วันนี้คิดว่าน่าจะกินสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลเพราะว่าเคยกินแล้วอร่อยมาก ใช่ค่ะทุกคนเมื่อกี้ ไม่ได้ทักทายเพราะว่า รสนะ ไอเนี่ยจะเป็นแบบ ราสเบอร์รี่นะคะที่เคลือบช็อกโกแลตนะคะเห็นเขารีวิวกินว่าอร่อยมากแต่เมื่อกี้ไปชิมแล้วรู้สึกเปรี้ยวๆนิดนึง ก็อร่อยเลยซื้อมาหนึ่งอัน แล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อ ตอนแรกก็จะไปแกะชิมที่บ้านแต่ว่า ใครไม่อยากขอชิมหน่อยแล้วกัน
ตัวเรื่องสีน้ำเอา
ค่ะ น่ากินมาก เขาก็ซีลมาให้อย่างดีนะคะ ไม่เลย ไม่ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบราสเบอร์รี่แล้ว รสชาติแบบเปรี้ยวหวานแต่ถ้ากินแบบ เฉพาะตัวแบบราสเบอร์รี่เปรี้ยวมาก แล้วก็อร่อย กินอีกชิ้นหนึ่ง ลืมบอก กล่องนี้นะคะราคา 399 บาท แม่ก็คิดว่าราคามันก็ สูงไปนิดนึงนะคะแต่ว่าแบบ แต่ค่าตัวน้องราสเบอร์รี่เนี่ยก็แพงอยู่แล้วนะ ก็สมเหตุสมผลแล้วกัน แต่ว่าคงไม่ได้ซื้อกินบ่อยๆเพราะว่ามันแพง ที่กินไปมีทั้งสปาเกตตี้ส้มตำแล้วก็ ไทยทีนะคะ ทั้งหมดราคา 253 บาท ถูกมาก แล้วก็อิ่มนะคะให้เยอะด้วย แล้วก็รสชาติอร่อยด้วย เดี๋ยวถ้าเสร็จนะคะ ก็จะไป supermarket กันต่อนะคะ ค่ะ ก็จะไป supermarket ต่อนะคะ คิดว่าจะไปซื้อองุ่นเชอร์รี่แล้วก็ ผักนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าจะเอาไปทำสเต็กปลาแซลมอนกินนะคะ เนาะไม่เห็นว่ามีแพ็คนี้ แต่ว่าหยิบแครอทมาแล้ว เป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอกมั้ง ซื้อไปเดี๋ยวก็ได้ใช้เองแหละ แต่จะว่าจะไปทำสเต็กปลาแซลมอนนะคะ แต่ว่าจะทำวันไหนก็ไม่รู้ แต่ถ้าทำวันไหนเนี่ยจะถ่ายคลิปลงมาให้ดูกันนะคะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ ก่อนจะมา unbox รองเท้านะคะ เดี๋ยวน้ำน่านจะคลีนหน้านะคะ แล้วก็จะไปอาบน้ำก่อนค่ะ จะคลีนหน้าอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมา unbox ทีหลังนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า ช่วงเนี้ยถ้าแต่งหน้านานนะสิวแบบอุดตันขึ้นง่ายมากๆเลย ทางที่ช่วงนี้นะคะ แบบช่วงก่อนเป็นประจำเดือนนะสิวอุดตันจะมาแบบทั้งสิวอุดตันทั้งสิวอักเสบมาเยอะมาก จริงๆแล้วนั่นก็เพิ่งไปหาหมอสิวมานะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก่อนคลีนหน้าทุกครั้งนะคะ น่าจะเช็ดมือทุกครั้งเลย เพราะว่า มือไปจับหยิบจับอะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะคะ ก็เป็นต้นเหตุของสิวเหมือนกันนะ มือเราไปหยิบจับอะไรอย่างอื่นเนี่ย แล้วก็มาจับหน้าตัวเอง ที่น้ำน่านใช้ประจำนะคะ cleansing เป็น cleansing oil นะคะ ของร้านนี้ ตัวนี้ใช้ดีมาก ใช้เกือบหมดแล้วด้วย เราใช้ cleansing oil นะมันจะใช้คู่กับทิชชู่เปียกนะคะ เพราะว่ามันจะทำความสะอาดได้ง่ายดี มันบางทีเนี่ยใช้สำลีแล้วมันแบบ รู้สึกว่าแบบมันแสบผิวอะ ส่วนแบบพวกที่เป็นแบบ มาสคาร่า อายไลเนอร์ อะไรอย่างเงี้ย น้ำน่าจะใช้แบบตัวที่มัน ตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึง ทำความสะอาดแบบพวกมาสคาร่า อายไลเนอร์ได้ดีมากๆ เหมือนอย่างเช่นแบบ มาสคาร่า แล้วใช้ของ Maybelline นะคะ มันติดดีมาก ติดแน่นมาก แล้วก็แบบ มันถ้าใช้ cleansing แบบนี้มันลบไม่ค่อยออก นั่นก็จะใช้แบบ เป็นสำหรับแบบที่ลบแบบมาสคาร่าโดยเฉพาะเลย นั้นออกดีมาก ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ไม่รู้ว่าถ้าหมดแล้วจะหาซื้อแบบ จากในไทยได้ที่ไหน ถ้าใครมีพิกัดแบบ พวกไอ้ที่ลบแบบมาสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะคะ สังเกตแบบ มาสคาร่ากับอายไลเนอร์เนี่ยยังเต็มอยู่นะคะ มันจะใช้ตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้นะคะ ใช้ดีมาก ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนแรกอะดูรีวิวไปที่เขาใช้กันอะแบบที่ใช้ดีๆมันจะเป็นสีฟ้า แต่ว่าวันนั้นไปอะมันสีฟ้ามันหมดนะคะ เวลาใช้ก็จะใช้แบบนี้ มาถูๆแบบนี้เลย เดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบน้ำสีดำอะน้ำแบบพวกมัสคาร่าอะไรออกมา นี่ทุกคนเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้เลย แบบแค่เนี้ย มัสคาร่าก็แบบหลุดง่ายเมื่อก่อนนะก่อนที่จะมารู้จักตัวเนี้ย ก็คือน้ำน่าใช้แบบ พวกแบบ cleansing อะแล้วก็ใช้สำลีเช็ดนะมันเจ็บมาก ถ้าใครทำอยู่ก็คือมันเจ็บตามากแล้วมันก็แสบตาด้วยนะคะ จะใช้ตัวเนี้ยไม่เจ็บไม่แสบเลย ให้ดูไหม หมดแล้ว ไอ้พวกแบบ คราบมัสคาร่าไลเนอร์เมื่อกี้คือมันลบออกได้ดีมาก ลบออกดีจริงๆ นี่นะทุกคนให้ดู พวกแบบคราบมัสคาร่าไลเนอร์เนี่ยมันหายไปหมดเลย เดี๋ยวน้ำน่าจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมา unbox น้องรองเท้าคู่นี้ให้ดูกันนะคะ ตอนนี้อาบน้ำทาครีมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมา unbox รองเท้า ที่ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ซื้อแบบเป็นถุงเท้ามาด้วย เอาไว้ใส่คู่กันนะคะ ตื่นเต้นมาก คู่นี้น้ำน่านเล็งมานานมากๆ ตอนแรกอะลังเลระหว่างสีแดงกับสีชมพูนะคะ สุดท้ายก็ได้สีชมพูมา เล็งมานานมากๆอะแบบลังเลว่าจะซื้อดีไหม เพราะว่าแบบ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นแบบรองเท้าหนังกลับนะทุกคนมันดูแลยากมากๆ ก็เลยซื้อสีที่มันไม่ค่อยโดดกันนะคะ เหมือนคู่ก่อนนะน้ำน่านมีรุ่น Speed Cat Ballet นะคะ แต่ว่าเป็นสีดำชมพูอ่ะ พอโดนน้ำแป๊บหนึ่งอะสีตกเลย ก็เลยซื้อสีแบบ ชมพูขาวมาน่ารักมาก เห็นแล้วอยากใส่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ใส่วันเสาร์นะคะ วันเสาร์จะไปงานโซนี่นะคะทุกคน รอดูคลิปได้เลยนะ สวยมากเห็นแล้วแบบ มันน่ารักหนุบหนิบอ่ะ ตอนแรกลังเลมากว่าจะเอาสีแดง แต่ว่าพี่พนักงานเขาแนะนำว่า หน้าเราอ่ะเข้ากับสีแบบชมพูมากกว่า ว่าเราแต่งตัวแบบหวานๆไง ถ้าไปใส่สีแดงมันก็จะแต่งตัวแบบยากนิดนึง แต่ว่าสีชมพูพี่เขาบอกว่ามันเข้ากับทุกสีเลยนะคะ แต่ว่าส่วนมากน้ำน่านเห็นเขาใส่สีแดงกันเยอะนะ แต่พอดูสีชมพูน่ารักมาก เดี๋ยวถ้าสีน้ำตาลเข้ามาเดี๋ยวจะไปซื้อสีน้ำตาลอีกหนึ่งคู่ ตอนแรกแบบเล็งไว้นานมาก แต่ว่าไม่ได้ซื้อสักทีนะคะ เพราะว่าสาขาใกล้บ้านอ่ะ เขาปิดปรับปรุงอยู่นะคะ เพิ่งกลับมาเปิด ตอนแรกว่าจะสั่งออนไลน์แล้ว แต่ว่าแบบอยากไปเห็นของจริงก่อน เพราะว่าบางทีเราสั่งออนไลน์มา มันก็แบบมันไม่เท่ากับที่ว่าเราเห็นของจริงอ่ะ คู่นี้นะคะ น้ำน่าซื้อมาราคา 3,800 บาทค่ะ ราคาเท่ากับในเว็บไซต์เลย ไม่มีส่วนลดอะไรนะคะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเพราะว่า เดี๋ยววันนี้จะนอนแล้ว ก่อนนอนจะดูการ์ตูน เอ๊ะ ไม่ใช่การ์ตูนสิ ซีรีส์ ไม่ใช่ อะไรนะ หนัง มีหนังเรื่องนึงที่ดูค้างไว้ กลับมาดูต่อ
4년 동안 단 한 번도.
우리 엄마 아빠 원래 나한테 별 관심 없어. 워낙 자기 잘난 맛에 사는 것들.
죄송합니다. 제가 패스를 했는데 친구가 못 받았어요.
아니, 뭐 하는 거야?
4년 동안 단 한 번도.
우리 엄마 아빠.